สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดวิวคลิปวิดีโอ Instagram นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยนะเพื่อจะเข้าสู่เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น คิว อาร์ Code ด้านล่างด้วยสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้าไปนะผม ประกอบชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะ เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวๆอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยเลือกในส่วนของ Instagram ได้เลย เลื่อนลงมาด้วยเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของในส่วนของเพิ่มยอดวิววิดีโอ Reels ที วีตรงนี้ได้เลยนะครับเอาบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยคำอธิบายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะผมอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาในส่วนของลิงก์ได้เลยไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอเพื่อนอยากจะเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะครับ มาเป็นคลิปวิดีโอนี้นะตอนนี้อยู่ที่เก้าร้อยวิวแล้วคลิกเข้าไปนะผม copy ลิงก์ด้านบนนี้มาได้เลยนะผมแล้วกดวางลิงก์นะผมใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก หนึ่งพัน วิวเลยแล้วกันนะผมแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ อ่ะขึ้นหน้าต่างเขียวอย่างนี้นะตอนนี้ยอดวิวของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อเราบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผม ตรงนี้เราจะเป็นวันที่นะผมเลขรหัสออเดอร์บอกตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้นะผมด้านขวานี้นะผมเป็นสถานะรอดำเนินการนะถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะอันในส่วนของเมนูบริการนะอย่าบอกบริการต่างๆที่เว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเรานะผมเพื่อสนใจบริการไหนเราสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะในส่วนของเมนูเติมเงินนะก็จะมี สองช่องทางการเติมเพื่อนๆเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า True Money Wallet นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code ละกันนะครับ ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วกดจ่ายได้เลยนะ ขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนนะครับจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งให้กับเราเลยนะ ในส่วนของเมนูรับของขวัญนะผมเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ได้ฟรีๆที่เมนูนี้ได้เลยนะผมก็วางลิงก์คลิปวิดีโอแล้วแล้วก็ใส่จำนวนวิวที่ต้องการแล้วกดรับของขวัญได้เลยนะจะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆเลยนะครับผม ในส่วนของเมนูตั๋วช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเราสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะผมหรือจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยนะผมก็น่าจะได้ในส่วนของยอดวิวขออภัยนะผมหรือว่าสามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้นะปุ่มไอคอนไลน์เนี้ยคลิกเข้าไปเป็น คิว อาร์ code เพื่อสแกนแอดไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม แต่ตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของ Instagram ที่ผมเพิ่มไปยอดวิวแล้วน่าจะเพิ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้เก้าร้อยคนนะเดี๋ยวกด refresh ดูเลยนะครับ ยังไม่เพิ่มนะอาจอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมเพราะเว็บไซต์เขากำลังทยอยเพิ่มมาครับเราเนาะเพื่อนก็ไม่ต้องตกใจไปนะผมถ้าเกิดยอดวิวของเรายังไม่เพิ่มขึ้นมาตามที่สั่งซื้อไปนะผมแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนนะผมเดี๋ยวตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดวิวของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดวิวของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมจากเมื่อกี้แค่เก้าร้อยวิวเองนะผมตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น สองพัน วิวกันเลยทีเดียวนะผมก็แป๊บเดียวเองเท่านั้นนะยอดวิวของผมก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ